สวัสดีครับ มื้อนี้จะมา พามา เบิ่งบรรยากาศ ข้างๆสต๊อกเก็บของของ ร้านนะครับ จะมี อืม คล้ายๆเป็น สวนสาธารณะครับ อยู่สี่แยก นะครับ อันนี้จะเป็นสต๊อก นะครับ จะเป็นมันคล้ายๆเป็น สุสานนะครับ สุสาน คือจังสุสานนั่น อันคนจีนนี่แหละครับ แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นอิหยัง มันเป็นคล้ายๆเป็นเป็นเนินเขาเป็น เป็นภูเขาน้อยๆไหมครับเฮ็ดเป็น สุสานเป็น ที่ฝังศพอันนี้บ่แน่ใจเด้อครับ อันนี้เป็นศาลานะครับศาลาของ ทางเกาหลีเขาครับ เป็นแบบคล้ายๆเป็นสุสานนั่นแหละครับบ่แน่ใจว่ามันเป็นเป็น เป็นอิหยังนะครับกับ เขาบ่ให้ ย่างเข้าไปนะครับ ผมก็เลยบ่กล้าขึ้นไปถ่าย เทิงๆก็อยากไปเข้าไปก็อยากแบบ ย่างเข้าไปถ่ายอยู่เด้ครับ แต่ว่าก็บ่กล้าเข้าไปเนาะ อันนี้จะเป็น คล้ายๆเป็นยังผมบ่แน่ใจเดี๋ยวผมจะย่างพาย่างเข้าไปเบิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นศาลาเด้อ ศาลานี่สังเกตเบิ่ง ดีเด้ครับ นี่ศาลาจะมีแบบอืม อันอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับ ถังดับเพลิงนะครับ มันจะเป็นทุ่งนาไหมครับ ตอนนั้นที่ผมเขามาทำงานใหม่ๆเขาปลูกเขานะครับ อันที่เป็นต้นไม้นี่จะเป็นต้นคล้ายๆต้นพับไหมครับ ตอนผมมาก็จะเป็น สีแดงแล้ว <coughs> เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่ง ย่างเข้าไปเบิ่งอัน อันศาลานี่ครับ ว่ามันเป็นอิหยัง ห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำ นะครับ เป็นห้องน้ำผมก็นึกว่าเป็น เป็นสุสานเป็นศาลา เป็น คล้ายๆเป็นอิหยังล่ะ เป็น คือจังเคยเบิ่งหนังเกาหลี ย้อนยุคบ่ครับ มันจะเป็นคล้ายๆเป็น เป็นศาลเป็นหยังซี้นะครับ <laughs> อันนี้ อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกัน นี่ครับ หิมะตก ได้ มื้อหนึ่งแล้วนะครับ ยังบ่ละลายอยู่ อากาศยัง หนาวคือเก่าครับ แต่ว่าหิมะก็ยังบ่ละลายอยู่ มันก็เริ่มละลายแล้วครับ เพราะว่าแดด มันออกมาแล้ว แดดมันออก นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างกลับได้บัดนี้ เดี๋ยวพาพามาเบิ่งตอน ขั้นตอนการ ทำงานนะครับอยู่สต็อกสองอันนี้เขาเอิ้นสต็อกสองนะครับแต่ละมื้อนี่ ทำงานอย่างแน่นะครับ ตอนเช้าก็อยาก ที่มาทำงานเนี่ยเก้าโมงเนี่ยครับก็คือ มีหน้าที่หยังนะครับก็คือ หน้าที่ หลักๆนี่คือเช็คของหมดอายุนะครับเอาของมาเติม ขนของ ลงจาก รถขนของ ไปเก็บสต็อกจังซี่นะครับ มื้อนี้ <coughs> นี่ครับ นี่ครับคือ เฒ่าแก่เพิ่นไปซื้อเบียร์มานะครับไปซื้อของมานะครับ เพิ่นก็สิมาให้ผม นะครับมา เอาลงไว้ในสต็อกนะครับสต็อกเก็บของ นะครับเบียร์ นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งลงเทื่อหนึ่งนะครับเป็นเบียร์ ช้างเกาหลีเป็นเบียร์คาดเกาหลีนะครับแล้วก็ของ ที่เขามาส่งนำมื้อนี้นะครับ เราก็ขนมาจากร้านนะครับมาเก็บไว้ในสต็อก นี่ครับ มาทำงานอยู่เกาหลีก็ ประมาณ เกือบ จะถึงปีแล้วครับ มาเดือนกุมภานะครับ ย้ายงานมาสามหม่องแล้วนี่คือหม่องสุดท้ายแล้วครับอาจจะบ่ได้ย้ายแล้วล่ะ นะครับ คนก็สิขนนี่แหละคนผู้เดียวนี่แหละครับเฮ็ดไปเรื่อยๆแหม เพราะว่า บ่มีไผมาคุมบ่มีไผมาเบิ่งนะครับแต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่น เชื่อใจเรานะครับ ว่า ให้เราเนี่ย จัดการ นะครับงาน เพิ่นก็สั่งงานไว้ว่าเออ เฮ็ดอันนี้เด้อ เก็บอันนี้ เรียบร้อย ให้เก็บอันนั้นเรียบร้อยจัดเป็นระเบียบจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็บอกเทื่อเดียวนั่นละแต่ว่าเราก็ไปเก็บไปคิดไป ดำเนินการเองนะครับ จะเป็นมีทั้งเบียร์ทั้งเหล้านะครับ เบียร์เกาหลีเหล้าเกาหลีนะครับ นี่ผมก็เฮ็ดจัดการอยู่ผู้เดียว นะครับ ก็ประมาณสัก เกือบชั่วโมงพุ่นละครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่งพักแหน่ ขนแหน่เรียงแหน่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิมาบอกอีกเทื่อนึงนะครับว่า เงินเดือนเท่าใดนะครับ การกินการอยู่แบบใด นะครับ พักอยู่จั่งใดกินจั่งใดแต่ละมื้อ นะครับค่าใช้จ่ายจั่งใด นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่ามาบอก ให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ทำงานอยู่ร้านไทยนี่ก็ประมาณได้ประมาณสักเจ็ดหกเจ็ดเดือนแล้วครับ โชคดีที่ได้เฒ่าแก่ดีนะครับ เพิ่นบ่มาสนใจ เพิ่นบ่มาเบิ่งเฮาเลยนะครับ เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นเชื่อใจเฮานะครับ เฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นเชื่อใจนะครับ เบียร์นะครับ เหล้าทุกอย่าง โอ้ นะครับ ทั้งหมดอายุเนี่ย ทั้งอย่างหลายอย่างนะครับ ของอยู่ใน อยู่ในสต็อกนี่ มีมูล มูลค่าหลายล้านนะครับ หลายล้าน นี่ยกสองเลยครับ สองลังเลย ปกติเฒ่าแก่ ถ้ามากับเฒ่าแก่นี่ เฒ่าแก่สิยกลังหนึ่งครับ ถ้าเป็นเบียร์ก็ยกสองลังนะครับ เราย่านเจ็บแอวนะครับ เราว่าเอ้ยมันบ่ดีนะครับ ผมเคยยกสามลังเด้ เบียร์ อืม แต่ถ้าเพิ่นบ่อยู่ผมก็ยกสามลังแล้ว <laughs> มันจังแล้วไวเนาะ เราว่าโอ้บ่ได้บ่ได้อันดีอันดีว่าซั่น บ่ บ่ให้ยก ให้ยกแค่สองลังนะครับ เราย่านปวด ปวดหลัง ผมก็ใส่เลยแล้วซั่นเราบ่อยู่ ใส่สองลังเลยนะครับ เบียร์ก็สามลังเลย แล้วง่ายนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมา โอ้ ปวดหลังขนาดครับ นอนปวดหลังสองสามมื้อพุ่นเด้ แต่ว่าตอนนี้มันก็ชินแล้วครับ เราต้องยกอยู่ตลอดเวลานะ ยกทุกมื้อนะ แต่ว่ามันสิเป็นบางมื้อที่เราต้องหนัก คือจั่งมื้อนี้ถือว่าหนักเด้ครับ เฒ่าแก่เพิ่นไปซื้อเบียร์มานะครับ ใส่รถไว้ให้เรามาลงนะครับ หลังจากลงเบียร์ลงเหล้าแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเช็คของมื้อนี้นะครับ มื้ออื่นเราสิไปซื้อของเกาหลี เราต้องมาเช็คของเกาหลีนะครับ สินค้าเกาหลีอยู่ในร้านนะครับ ว่ามันมีหยังที่มันหมดแหน่ ขาดแหน่ เหลือหยังแหน่จั่งซี้นะครับ เราสิได้ส่ง อัน ส่งไลน์ส่งกาโตะให้เพิ่นเนี่ยครับ เป็นโปรแกรมที่เราเห็นก็เป็นโปรแกรมสื่อสารในเกาหลี เป็นโปรแกรมสีเหลืองๆนะ กาโตะบ่ <coughs> เออ หลังจากเช็คอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ให้ส่งให้ทางเฒ่าแก่เพิ่นสิไปซื้อของนะครับ เช็คของเกาหลีเด้ ของไทยบ่เกี่ยวนะครับ เช็คเบียร์ เช็ค อันนี้เบียร์บ่ต้องเช็คดอก เพราะว่าเพิ่นเอามาแล้ว เช็คไวน์ เช็คน้ำเครื่องดื่มที่มันเป็นของเกาหลีนะครับ ขนมที่มันเป็นของเกาหลีนะครับ อันนี้ก็เช็ครายละเอียดให้เราว่า อันไหนมันขาดมันเหลือเนี่ย เรา เราก็สิไปซื้อครับ ไปซื้อแต่เช้านะครับ ซื้อแต่เช้า แต่ว่าเฒ่าแก่ผมนี่โอ้ขยันเด้ ขยันมากเลยแหละ เพิ่นมี ร้านไทยแล้วก็เป็นร้านอาหารไทยอยู่ ผมบ่แน่ใจว่าอยู่ไสนะครับเป็น มู่มู่จังบ่อันอันนี้ผมบ่แน่ใจเด้อ นะครับ เพิ่นก็สิเที่ยวไปเบิ่งร้านอาหารเลานะครับ ร้านไทยเลาก็บ่ค่อย มาเบิ่งดอกเพราะว่าเลามีกล้องมีหยังอยู่เลาเบิ่งผ่านกล้องนะครับ แล้วก็สิมีน้องอีกคนหนึ่งที่ เป็นคนไทยนำกันนั่นล่ะอยู่นำกันเฮ็ดงานนำกันก็สิคอย ดูแลแทนเพิ่นนะครับ คอยจัดการอิหยังขาดเหลือ มีแหน่อันใดขาดแหน่ ของในร้านนะครับน้องมันสิเป็นคนประสานงานกับเฒ่าแก่นะครับ ว่าน้องเป็นคนเว้าภาษา เกาหลีได้นะครับ ทางเฒ่าแก่เพิ่นก็ สื่อสารกันทาง กับน้องนะครับส่วนผมนี่ บ่ได้เด้ภาษาภาษาเกาหลีบ่ได้เลยนะครับ สิมา ปีหนึ่งล่ะ ยังบ่ได้เอาถามเอาเว้าซื่อๆซะมันบ่แม่นเรียนง่ายๆเด้ครับ ภาษาเกาหลีนะครับ บางเทื่อมันมัน มันเว้ามันก็จำจำแหน่อาจจะแบบ ลืมจั่งซี้นะครับ เว้าส่วนมากมาไทยเนี่ยร้านไทยเนี่ยก็สิมีแต่คนไทยเนาะ เกาหลีก็สิเข้ามาเล็กๆน้อยๆมันสิบ่ค่อยได้เว้านะครับ เฮ็ดงานก็เว้ากับแต่คน ไทยนำกัน นะครับคนมาซื้อของก็มีแต่คนไทยบาดนี้เอ้า บ่ให้เว้าไทยสิเว้าหยังบาดนี้ <laughs> เกาหลีก็เฒ่าแก่ก็สิมา เว้าแหน่ก็สิแปลภาษาอิหยังกันนี่นะครับฟังออกแหน่บ่ออกแหน่ <laughs> ก็ ก็หัวแหน่ ยิ้มแหน่จักเลาเว้าอิหยังล่ะครับแปลภาษาใส่กันนะครับ ทางเฒ่าแก่ก็ได้แต่ว่าเฒ่าแก่ผมดี เป็นคนใจดีนะครับ เวลา ทำงานลูกน้องทำงานเหนื่อยนี่โอ้ยเลาซื้อของซื้อน้ำซื้อขนมอิหยังมาฝากแล้ว ถือว่าผมโชคดีมากที่ได้อยู่นำ เฒ่าแก่ที่ เพิ่น ใจดีแล้วก็ เอาง่ายๆว่า หาอยู่ไสบ่ได้แล้วนะครับเฒ่าแก่แบบนี้หาแบบนี้บ่ได้แล้วนะครับ <coughs> เป็นคนที่แบบ ใจดีมากๆนะครับอยากกินหยังนะครับ บอกขอแค่บอกนะครับ เราก็สิไป พุ่นนะขับรถไปหาซื้อมาให้ลูกน้องกินโลดนะครับคือจั่งวันหยุดผมนี่ ผมหยุดนี่ เราไปซื้อน้ำซื้อกาแฟซื้อ แซนด์วิชซื้อพวก โดนัทพวก ที่มันเป็น ขนม อ่าฝรั่งนั่นแหมพวกแซนด์วิชพวก แมคโดนัลด์จั่งซี้แหมครับ เลาก็สิซื้อมาให้เลยเลาก็สิโทรมาบอก ลงไปเอาข้างใต้โอ้แต่ว่าดีครับเถ้าแก่ผมยอมรับเลยว่า เป็นคนที่แบบดีมาก นะครับผมก็เป็น ดวงดีเนาะอยู่วาสนา วาสนา ไปอยู่หม้องใดก็ดวงดีนะครับ ไปอยู่ ร้านไทยร้านอาหารไทยอยู่ ยองซังโพก็พ้อเถ้าแก่ดีนะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แล้วก็ย้ายงานไปโรงงาน เดี๋ยวผมจะมาเว้าสู่ฟังครับว่า ตอนผมย้ายงานจากร้านอาหารไปโรงงานเนี่ยมันเจอหยังนะครับมันพ้อหยัง ผมจะมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยว นะครับขนเบียร์แล้วเนี่ย นะครับ ผมก็ต้องไป ไปเอาของอยู่นี่ละเอาของอยู่สต็อกสองนี่แหละครับ เอาของรายการของผมถ่ายรูปมาแล้วล่ะ คืออยู่ร้านนะครับเราต้อง เราต้องเอาของทุกมื้อนะครับ มาเติมทุกมื้อนะครับ นี่คือเป็นสต็อกเก็บของเป็นสต็อกสองนะครับ สิมีเบียร์มีเครื่องดื่มมี หลักๆคือเครื่องดื่มนะครับเป็นเครื่องดื่มของเกาหลีแน่ของไทยแน่นะครับ อยู่ในนี้ ขนเบียร์แล้วขนหยังแล้วผมก็ เบิ่ง รายการที่ผมถ่ายมาผมก็ไปเก็บ ไปเอาใส่ตะกร้านะครับเอาของเอา หยังเรียบร้อยแล้วก็ ก็ต้องไปสต็อกหนึ่งนะครับสต็อกหนึ่งเดี๋ยวผม จะถ่าย ถ่ายรูป เออถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับว่าสต็อกหนึ่งเนี่ยมัน มันอยู่ไส มันมีหยังแน่ นะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับ นี่ครับแล้วแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบนาทีสี่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งทำไปเรื่อยๆครับ แบบว่ามันบ่มีไผมาบังคับมาเบิ่งมานั่งเบิ่ง บ่ได้กดดันไหมครับ เฮ็ดเรื่อยๆนะครับ นี่ กองเบียร์นะครับกองเหล้านะครับ นี่ก็จะเป็นสต็อกสองนะครับ อันนี้คือ จัดดีเลยได้นี่แต่ว่ายังบ่ได้ดี ดีคักนะครับ มันก็สิ อันหกแน่ นะครับแต่ว่าตะกี้นี่ ก็ว่า หนักอยู่ <laughs> อันนี้ก็เป็น เสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าฤดูร้อน เสื้อผ้าฤดูหนาวเนี่ยเอาไปเอาไปขายแล้วนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนทายไปขายแล้วนะครับ แต่ เขาฤดูร้อนเท่ากับเก็บ เสื้อผ้าฤดูหนาวนี่ เขามาเปลี่ยนมาใส่ถุงไว้แล้วก็เอาฤดูร้อนไปแขวนขายนะครับอันนี้คือผมเลือกเรียบร้อยแล้ว นะครับ จัดของตามรายการที่จะไปเติมอยู่ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ สิไปสต็อก หนึ่งได้บาท นะครับเดี๋ยวมือหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายสต็อกหนึ่ง ให้เบิ่งนะครับ จากนั้น จะมาบอกให้ฟังว่าเออสต็อกหนึ่งมีหยังแหน่ สวัสดีครับ